เพาะ Hunz เดอะสตาร์ ถือว่าเป็น อิสอิสริยะพัฒน ทำทำแบบ คนพันธุ์ใหม่หัวใจเป็นบวก คือ สมัยนี้คิดอะไรคิดใหม่ๆ คิดทำการกุศลเพื่อเด็กนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองบอนถือว่าเป็นเด็กขาดแคลน แล้วก็ยังด้อยโอกาสในเรื่องการศึกษา เพราะฉะนั้น การที่พวกเราทุกคนมาวันนี้ได้ทำการกุศล ก็ถือให้ให้ให้เป็นกุศลผลบุญที่ท่านเนี่ยจะได้รับตอบแทนในวันข้างหน้าทุกๆท่านด้วยครับขอขอบคุณ
แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูรักษาการผู้อำนวยการมีของที่ระลึกมอบให้กับน้องฮั่นด้วยนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ ถ่ายรูปกันนะครับมาด้านด้านนึงครับ มะม่วงคือสดๆจากต้นเลยนะครับด้านหลังของเราเป็นสวนมะม่วงด้วยนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวพี่หน่อยรับของท่านหน่อยนะครับอ่าโอเคครับคุณครูไปปีนมาให้นะครับเมื่อเช้านี้นะครับ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองนะครับผมมอบให้กับน้องท่านไปนะครับ
แมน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 แล้วไป
ผมต้องให้น้องท่านพูดอะไรนิดนึงให้กับโรงเรียนนะครับเชิญครับ
ครับผม ก็เอ่อ วันสิ่งที่ทำวันนี้นะครับก็ขอเรียกว่า คุณครูแล้วกันนะครับ ก็สิ่งที่ทำวันที่พวกเราทำวันนี้นะฮะก็ทั้งตัวผมแล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็หวังว่าจะทำเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยมีการเรียนที่ดีขึ้นแล้วก็หวังว่าเด็กทุกคนที่เรียนอยู่ตรงนี้จะมี เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่อบอุ่นสอนสิ่งดีๆต่อเด็กถ้าขาดเหลืออะไร ไม่แน่เราอาจจะกลับมาช่วยเหลืออีกก็ได้ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสพวกเราครับ
โรงเรียนนี้ต้องขอเสียงปรบมือให้กับรักษาการผู้อำนวยการของโรงเรียนบ้านหนองบอนด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับที่สละเวลาให้เกียรตินะครับเป็นเสียงให้อาจารย์เดี๋ยวก็อยู่ ร่วมกิจกรรมกับเราต่อแล้วก็สื่อสารกับน้องท่านต่อนะครับผม